ดีเจอพี่บาทสวัสดีพี่บาทครับ
นี่น้องกบนะครับ สมาชิกทุ่งสร้าง
สวัสดีครับผม
สมัยแรกเริ่มนะครับ
ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีลู่วิ่งลู่ปั่น ครับ เกือบ20 ปี น่าจะเกือบ20 ปีได้ครับที่มาปั่น เมื่อไปถึงนี่ก็เจอที่ปั่นพอสมควรหลายๆคนตอนนี้ก็แยก ย้ายกันไปตามที่ตามทางที่ว่าไปไหนกันบ้าง
มันนานเนาะ
เจอกันในเฟซครับ
นาน20 ปี
เจอกันในเฟซบ้างเจอกันที่นี่บ้างครับก็เจอกันได้พบปะพูดคุยกันวันนี้
ครับผมเดี๋ยวเจอกันบ่อยๆครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะรวมกวนคนรักจักรยานพับอยู่ครับเดี๋ยวจะได้บอกข่าว
ครับผม ครับ